สวัสดีครับ FC พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว เจ้า เวฟ100นะครับพ่วงข้างต่อซาเล้งนะครับเวฟ100ครับเวฟ100คันนี้นะครับ ก็เป็นเวฟ100นี่เวฟ100ก็รุ่นนี้รุ่นพิเศษนะครับเมื่อ ประมาณ ก็ราคา 28,000นะครับเวฟ100คันนี้นะครับ เครื่องเดิมๆครับเครื่องเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็โซ่สเตอร์ ก็ยัง เดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นยานยนต์ ในชีวิตคันแรกนะครับ ที่มีชื่อของผมติดอยู่นะครับ ก็ดูป้ายทะเบียนจากไหนครับนี่ ดูนะครับนี่ ป้ายทะเบียนจากระยองนะครับ ก็เครื่องเดิมๆ โซ่สเตอร์อะไรเดิมๆหมดนะครับทุกอย่างไม่มีเปลี่ยนนะครับจากโรงงานทั้งสิ้นนะครับ ก็ เนี่ยฮะ เวฟ100นะครับ บรรทุกตอนนี้นะครับ สิ่งที่บรรทุกอยู่นะครับก็มี มัดข้าว นี่ฮะมัดข้าวก็ กำไม่หุ้มนะครับกำไม่หุ้ม ตรงนี้อยู่ที่100มัด มัดข้าว100มัด นะครับ ต่อซาเล้งพ่วงข้างเครื่องเดิมๆคือที่ผมรีวิวเพราะว่ามันโอ้โหมันอึดมันทนมากครับ มัดข้าว100มัด อุปสรรคของเรานะครับที่จะเจอ คือดินตรงนี้ มันยังมีความชุ่มอยู่นะครับนี่มันก็จะมีความชุ่มแล้วมันมีความลื่นนะครับมันมีความลื่น เพราะฉะนั้นล้อมันก็ต้องมีการฟรีบ้างนะครับ แล้วก็มีตอฟางนะครับตอฟางที่จะหน่วงที่จะ ไม่ให้มัน ไปได้เร็วนะครับ เนี่ยมันมีตอฟางครับมันหน่วง แล้วผมก็จะเดินทางไป ขนจากนี่นะครับไปโน่นครับโน่นเลย ที่มีต้นไม้อยู่ก็อันนี้ ขนมาปีแรกแล้วนะครับขนมาปีหนึ่งแล้ว ก็ถือว่าผ่าน ปีแรกที่เราขนก็มัดข้าว 1,200 มัดนะครับ ปีนี้ก็ ไม่ถึงครับเนื่องจากว่าฝนฟ้าไม่เป็นใจ ปีนี้ก็ได้900 มัด แล้วเราก็จะ ขับไอ้เจ้าเวฟคันนี้ไปส่ง ที่โน่นนะครับ อุปสรรคของมันเยอะมาก คือ ช่วงที่เราไปนี่เครื่องร้อนมาก น้ำมันเครื่องยังไม่เปลี่ยนนะครับ ก็หลายเดือนแล้วยังไม่เปลี่ยน เครื่องจะร้อนมาก คือ เดี๋ยวจะไปเลยนะครับ เดี๋ยวตากล้องยังไม่มานะครับถ้าตากล้องมาเดี๋ยวจะให้ตากล้องถ่ายให้ ตอนนี้ก็ มือเดียวไปก่อนครับผม ติดครับติด ไม่ได้ มีคันนาครับอุปสรรคคือคันนา ขึ้นไปแล้วไปเลย